พนักงานออฟฟิศอย่างเราเนี่ยเริ่มต้นทำงานก็เงินเดือนหมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆใช่ไหมครับการที่จะได้จับเงินหลักล้านเนี่ยมันดูเป็นเรื่องไกลตัวมากๆเลยใช่ไหมแต่ถ้าอยากจับเงินล้านเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมต้องทำยังไงติดตามได้ใน aommoney Class คลิปนี้เลยครับ การจะมีรายได้หลักล้านต่อปีเนี่ยนะครับอาจจะฟังดูเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับคนที่ทำงานในวงการบันเทิงหรือว่านักธุรกิจถูกไหมครับแต่สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆเนี่ยครับต้องบอกว่ามันอาจจะดูไกลตัวมากและสมัยดิมเรียนจบใหม่เองเนี่ยก็มีการตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่าเฮ้ยเงินเดือนเราเนี่ยหลักหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆเนี่ยเราจะสามารถจับเงินล้านได้เมื่อไหร่เราจะทำได้จริงไหมสำหรับการที่เราเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับแล้วก็มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นต่อปีเนี่ยหลักร้อยหลักพันแค่นั้นเองนะครับจนกระทั่งนะครับดิมได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนการออมเงินมากขึ้นนะครับก็ทำให้ดีมได้รู้ว่าพนักงานออฟฟิศแบบเราเนี่ยสามารถจับเงินล้านได้เหมือนกันเพียงแค่เราเลือกเครื่องมือออมเงินให้ถูกต้องกับตัวเรานั่นเองครับแล้ววันนี้นะครับดิมจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังครับว่าเครื่องมือการออมเงินสำหรับพนักงานออฟฟิศที่จะพาทุกคนไปจับเงินล้านเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง เงินประกันสังคมรู้ไหมครับว่าเงินประกันสังคมที่ถูกหักจากเงินเดือนเราทุกเดือนเนี่ยนอกจากจะหักไปเป็นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เราแล้วเนี่ยยังถูกเก็บออมนะครับไว้ใช้ยามเกษียณด้วยนะครับโดยเงินส่วนนี้เนี่ยจะมีอีกชื่อหนึ่งว่าเงินออมชราภาพนะครับผมโดยเงินส่วนนี้จะแบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันนะครับมีวิธีการจ่ายแบบหนึ่งบำเหน็จครับจ่ายครั้งเดียวครับผมสองจ่ายแบบบำนาญครับก็คือนานสมชื่อเลยนะครับจะจ่ายทยอยจ่ายเป็นรายเดือนนั่นเองครับผมดิมแอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆไม่สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญครับขึ้นอยู่กับตามเงื่อนไขและก็ระยะเวลาการส่งเงินสมทบของเพื่อนๆเองนะครับโดยตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า เอส เอส โอ Connect Mobile นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถใช้ได้ง่ายมากครับผม สอง กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการออมเงินที่ดีมากๆนะครับเพราะเป็นการบังคับให้เราออมในตัวโดยการหักเงินเดือนเราไปเลยโดยเพื่อนๆเนี่ยเลือกได้นะครับว่าจะออมตั้งแต่ สองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญเลยเป็นไฮไลท์เลยนะครับนายจ้างจะต้องสมทบให้เราเนี่ยเท่ากับหรือว่ามากกว่าที่เราเลือกไว้แต่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละบริษัทด้วยนะครับว่าเขาจะให้เราเลือกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมอาจจะดูตามอายุงานนะครับตรงนี้ต้องลองไปเช็คกับบริษัทอีกทีครับและข้อดีอย่างของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับก็คือเราสามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้นั่นเองสำหรับใครที่อยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยสามารถเข้าไป search หาข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพีวีดี ดอท คอม ใต้ล่างนี้เลยครับผม สาม กองทุน เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ เจ้าสองกองทุนนี้นะครับจะเป็นการลงทุนนะครับในระยะกลางถึงยาวครับผมโดยสิทธิพิเศษสำหรับสองกองทุนนี้นะครับก็คือการลดหย่อนภาษีนั่นเองครับผมสำหรับกองทุน เอส เอส เอฟ นะครับถ้าเกิดเราซื้อแล้วเนี่ยจะต้องถืออย่างน้อยนะครับสิบปีบริบูรณ์นะครับนับตั้งแต่วันที่เราถือนะครับผมส่วนกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยไม่ว่าเราจะซื้ออายุเท่าไหร่ก็ตามครับเราต้องถือจนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขรายละเอียดสำหรับเรื่องของภาษีด้วยเรื่องการกำหนดขั้นต่ำด้วยถ้ายังไง ทีมงาน aommoney Class รวมถึงดีมเนี่ยจะขอทำตอนพิเศษแยกไว้ต่างหากนะครับ ดังนั้นใครที่ซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ตอนนี้นะครับ อย่าลืมไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม ก็ที่สำคัญเลยก็คือระวังซื้อจนขาดสภาพคล่องนะครับ เพราะว่ามีเงื่อนไขของระยะเวลาที่ต้องถืออยู่ครับผม สี่ ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าในตลาดเนี่ยมีเยอะมากนะครับ หลายแบบหลายแบรนด์นะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเก็บเงินนะครับ อาจจะเป็นระยะสั้น อาจจะเป็นระยะกลาง อาจจะเป็นระยะยาว ขึ้นอยู่กับที่เราเลือกนะครับ เลือกให้เหมาะสมกับเป้าหมายของเรานะครับ แล้วก็ผลตอบแทนเจ้าประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์เนี่ย นั่นหมายความว่าเราจะได้รับผลตอบแทนที่เราต้องการนะครับ จากแบบประกันที่เราเลือกนั่นเอง โดยบางแบบนะครับ อาจจะมีเงินปันผลให้ด้วยนะครับ หรือไม่มีอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละแบบจริงๆครับ บางแบบก็มีเงินคืนเป็นรายปีอีกต่างหากนะครับ ลองศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ ว่าผลตอบแทนเป็นยังไง ความคุ้มครองชีวิตเท่าไหร่ มีการปรับเพิ่มขึ้นยังไงบ้างนะครับ จุดคุ้มทุนอยู่ที่ปีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งข้อดีของประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนอกจากเรื่องเงินที่เราจะได้ตอนที่ครบกำหนดแล้วนะครับ ประกันสะสมทรัพย์เนี่ยมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเราเกิดเสียชีวิตขึ้นมานะครับ คนข้างหลังเราเนี่ยก็จะได้เงินที่เป็นทุนประกันส่วนนี้ไปด้วยนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับดิมอยากให้เพื่อนๆนะครับศึกษาข้อมูลของแบบประกันที่เพื่อนๆสนใจให้ดีๆนะครับ เพราะข้อมูลของประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์แต่ละแบบเนี่ยมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปครับผม สุดท้ายนี้นะครับที่ดิมอยากฝากเพื่อนๆก็คือ ไม่ว่าเราจะศึกษาข้อมูล ร้อยแปดพันเก้า ยังไงนะครับสำคัญที่สุดคือการลงมือทำนะครับผมถ้าเกิดเราไม่ลงมือทำณวันนี้นะครับทุกอย่างที่เราดูที่เราศึกษาไว้มันก็จะไม่เกิดผลครับผมสำหรับวันนี้นะครับดิมอยากจะฝากเพื่อนๆไว้นิดนึงครับถ้าเกิดดูคลิปแล้วชอบนะครับอยากฟังเรื่องอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวดิมกับทีมงานจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับผมสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดิมและทีมงาน aommoney Class ด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย